เจ๊ ชนค่ะ ไอ้จ๋า
คือรอส้มตำ
เรื่องเรื่องรอส้มตำ
เฮียเฮียเฮีย
มันเลอะมันโละ แล้วอันนี้เราจะบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่คนเขาด่ามากกระด่าลูก
อุ้ยตายแล้ว
มันเหี่ยมันเหี่ยมันตก
มัน
แต่คุณนึกว่า ให้ร้านมันเพื่อเต็ม
นี่สีอะไรวะ ไม่มีไลฟ์อย่างเงี้ยเลขถูกกว่า
แปดแก แกของจุกจิก
เสียงดูด เก่งเรื่องดูดนะเรานะขออีกทีสิขออีกทีสิ หนอ
ไปบ่อยมาก
ไปแต่เฉวง
เราเจอเลยแม่งไหนแล้วเจอดารา
ไม่ไปเปิดไม่ไปเปิดบาร์เนี่ย
ใช่ไหม
ปกติแต่ว่าขี้เกียจเนี่ยเห็นไหมมันก็แหก
ไปก็ถึง
มันมีอะไรให้ดูเยอะ
แล้วก็ชอบไปฟูมูลปาร์ตี้ก็จะนอนที่แถวนั้นแหละ
เมื่อก่อนสมุยสวยจริง
อะไรเราต้องพกไปด้วยทีละคนทุกคน เหลือเหลือที่เอาไฟมาจุด ปึ้งปึ้งปึ้งกันสมัยวัยรุ่น
กันเลยด้วยซ้ำ
ใช่แต่ช้อนมันใช้อันเดียวกัน
เออไม่พี่เช็ดแล้วแต่ว่า
เจ๊ชนค่ะ ไอ้จ๋า
พี่มนต์เหรอ
อยู่โอเคไหม
พี่มนต์ดื่มไหมเนี่ย
ไม่อยู่ขับรถ
อยู่ขับรถ
รสชาติเป็นไงคะ
ไม่เป็นไรหรอก
มันนี่ไม่ได้แบบ
เกม เอ๊สวยกล้องหลังสวยกล้องหน้า
เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่เจอ
เย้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  เย้เย้เย้ โอ้ยอุตส่าห์ทำ เอ็ม วี ให้เป่าลมให้ด้วยอ่ะ
อุตส่าห์ซับหามายันไหน
สวย
จะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เกลียดที่ใครใครเขาก็มองว่าเราแพ้ ใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่เจอ
ชอบหน้าม้า
ฉันยอมสองใจเพราะรัก
เสียงลำโพงมันดังแต่เสียงลำพังมันเหงาเปิดเพลงไหนก็เศร้าที่ไหนก็เศร้าคือหยดน้ำตา ขอเพียงสิ่งสิ่งเดียวจะแม้ในวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าข้าเมตตาหนูสิได้บอก
ได้กัน เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัล
หอยกูไม่ได้ล็อกหอยกูแค่ sensitive มาครั้งเดียวก็หมดแล้ว